เด้อ ก่อนสิไปทะเล เออ สิแกงบักอือก่อนพี่น้อง แกงบักอือใส่เนื้อ แกงเผ็ด หรือสิแกงเลียงดีนะ หรือบักอือเมืองนอกจ้า บักอือฮอลแลนด์ แกงเลียงดีไหม อืม เว้าแล้วกะ ไปปอกบักอือกันก่อนพี่น้อง เอาอันนี้ล่ะปอกโลด อุ้ย คือปอกยากแท้ ว้าย ปอกบ่ได้ละพี่น้อง เอามีดละ หั่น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 โลด อืม ปอกบักอือพี่น้อง ปอกบักอือก่อน ขวดใส่บักอือออกพี่น้อง ขวดใส่บักอือออกก่อน แล้วก็สิไปปอกเปลือก นะ ปอกแล้วแล้ว ก็สิเอาไปล้างน้ำแล้วล่ะก็ แช่น้ำ ก็สิแช่น้ำปูน แช่เกลือก่อนนะจ้า ล้างไว้จักหน่อย นี่ล่ะจ้า มื้อนี้คอนเทนต์ก็ได้ บ่มีอิหยังสิเฮ็ดแล้ว คอนเทนต์ชีวิตประจำวันข้อยนี่ล่ะพี่น้อง